สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าจะมาผัดกะเพราปลาดุก นี่ย่าทอดปลาดุกไว้ ย่าก็เลยว่าจะจะผัดกะเพรากินสักจานหนึ่ง เนี่ยปลาดุกแค่นี้สามสิบแปดบาท ย่าก็เลยว่า มืดแล้วเนี่ย แล้วก็ พริกขี้หนูกับพริกแกงนิดนึงเนี่ย ย่าจะผัดพริกแล้ว อืมเดี๋ยวเอาชะพีก่อน เนี่ยย่าจะใส่ ใส่กระทะไปเลยผัดพริก แต่ย่าทอดปลาไว้แล้วไง คือผัดปรุงรสให้เรียบร้อยต้องไฟอ่อนหน่อยเดี๋ยวพริกจะไหม้ อืม ไม่มีกับข้าวกิน ผัดกินจานเดียวอ่ะ ปลามันน้อยอ่ะสองตัวเล็กๆเอง อืม ซื้อมาหลายวันแล้ว เนี่ยผัดให้มันหอมก่อน เนื้อใส่น้ำมันหอย ใส่ทีหลังดีกว่าน้ำมันหอย ใส่ชูรสก่อน ชูรสยากขาดชูรสไม่ได้ วันนี้น้ำตาลทรายหมดละ ใส่ชูรสสักช้อนหนึ่ง ใส่ชูรสหน่อยหนึ่งเนี่ย ใส่เลย แล้วก็ เอาน้ำตาลปี๊บใส่เถอะไม่มีน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายหมด ใส่น้ำตาลปี๊บแล้วกัน ไม่ได้ไปซื้อน้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บใส่ไปหน่อยเนี่ยเพราะว่าไม่รู้ นิดเดียวเอง แต่ว่าปลามันน้อยหน่อยก็ได้เพราะว่าผัดแบบนี้ต้องหวานหน่อย นิดเดียว หืมฉุนเปิดไฟแรงไม่ได้เลยไฟจะ พริกจะไหม้ อืม ย่าก็ จะใส่น้ำมันหอยหน่อย นิดเดียวแทนน้ำปลาไป ให้มันหอม ผัดกะเพราปลาดุกก็ กินคนเดียวอ่ะไม่ต้องไปเผื่อใครก็ คงไม่พอเผื่อใครอ่ะ เพราะย่ากินกับเก่ง ย่ากินกับเก่ง เอาน้ำใส่หน่อย น้ำมันจะน้อยไป เอาน้ำใส่หน่อย มันจะไหม้อ่ะผัดพริกจะไหม้ เราหันไปหันมากับข้าวไม่มีกิน จะทอดไข่ก็เบื่อไข่แล้วไง เบื่อ น้ำใส่หน่อยแล้วมันก็จะมีน้ำหน่อย มันก็จะชิมได้ เพราะว่ากะเพราเราก็มีอยู่แล้วกะเพรามีเยอะแยะ แล้วก็ของมันมีอยู่แล้วไง พริกเพิกย่าก็ซื้อเก็บไว้แล้ว นี่เดี๋ยวจะชิมก่อน ว่ารสชาติเป็นไง อืม หยดอีก อืม อร่อยแล้วเนี่ย ใส่ ซอสฝาเขียวหน่อย พอเดี๋ยวเค็ม ย่าไม่ชอบเค็ม เนี่ยใส่เลย ผัดอย่างเร็วอ่ะ เพราะว่าไม่ต้องไปผัดช้า เพราะย่าทอดปลาไปแล้ว นานแล้ว ทอดปลาไปนานแล้วเนี่ย น้ำต้องเอาน้ำอีกหน่อยละแห้งไป น้ำโรยนิดนึง อืมฉุน นี่จะต้องเบาแก๊สหน่อยละ เออ โอ้ยจ้า มันฉุนมากเลยอ่ะ ขอโทษทีจามใหญ่ เออ โอ้โห น่ากินด้วย เออ จะให้ในน้ำหน่อย หอมแล้ว นี่ก็สุกแล้ว แต่น้ำแห้งไปอีกแล้ว น้ำใส่อีกหน่อย โห น้ำหมดเลย เดี๋ยวน้ำหน่อยก่อน ถ้าเราทอดปลาไว้แล้วมามันง่าย มันทอด มันทำง่าย เพราะว่า ปลามันสุกอยู่แล้วไง อย่างนี้ อันนี้ให้ ให้นั่นอีกเที่ยวเราก็ สุกแล้ว เออ ก็จะใส่กะเพรา เพราะมีหมูอีกก้อนหนึ่งย่าว่าจะผัดกระเทียมพริกไทยตำสามเกลอให้หลานเขา มีหมูอีกนิดนึง จะผัดสามเกลอให้หลานเขาหน่อย ผัดเฉยๆก็ได้ผัดกับกระเทียมพริกไทยผักชี เพราะผักชีย่าก็มีอยู่แล้วไง ย่าก็ไปเด็ดผักชีมาต้นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะตำยังไม่ได้ตำเลย ทำนิดนึงนะราดหน้าราดข้าวให้เขาจานนึง อันนี้ของย่าจานนึง วันนี้ทำไม่เผื่อใครเลยเพราะน้อย อืม ทำน้อยไง อืมก็เลยไม่เผื่อใครอ่ะกินคนเดียว เคี่ยวให้เข้าเนื้ออีกหน่อย เข้าเนื้อก็ใช้ได้ เนี่ยย่าก็ไปเก็บกะเพรามา กะเพราย่ามีเยอะ ย่าต้มน้ำกินด้วยอะไรด้วย ถ้ากินวันนั้นย่ากินกะเพราต้มน้ำกินกะเพราแบบกินแทนน้ำอ่ะวันนั้นย่าทำอะไรไม่ไหวเลยง่วงนอนทั้งวันเลย นอนหลับทั้งวันเลย เออวันนี้เลยเข็ดเลยต้องกินเย็นแล้ว เย็นกินละสองแก้ว ก็ สักพักหนึ่งก็นอนหลับ อืมถ้ากินกลางวันนะไม่ไหวง่วงนอนมากเลยอ่ะ ได้ผลจริงอ่ะกินแล้วอ่ะหลับดี เนี่ยกะเพราเนี่ย นี่ย่าก็คงจะต้องใส่กะเพราแล้ว อืม ใส่กะเพราแล้วเอาน่ากินละเนี่ย ในกะเพรา ย่าก็ใส่ไปเลย เออเด็ดไม่หมด เด็ดกะเพราไม่หมดไง เก็บมืดละทำมืดแล้วเนี่ย ทุ่มสองทุ่มแล้วทำกับข้าว นี่ เข้าไปเลยแล้วเดี๋ยวใส่จานก็ใช้ได้เลย นี่ เสร็จตอนนี้เราก็จะเอาใส่จานแล้ว ไม่ไหวเลยอ่ะมันจามอ่ะ ทึกหน้าใจแล้ว จานก่อน ที่จริงจานก็มีแล้ว จานก็มีอยู่แล้วไปหยิบอะไรก็ไม่รู้ยากเออ ถูกแล้วเอาใส่จานก่อน ได้จานเดียวเพราะปลาดุกแค่สามสิบแปดบาทเองสองตัวแต่คงไม่สดหรอกเพราะซื้อที่ห้าง ลูกสาวซื้อที่ห้างโลตัสมาให้ เนี่ย น่ากินแล้วค่ะ พอ อันนี้ก็ คงจะ คงจะปิดคลิปแค่นี้แหละจ้ะวันนี้ก็มีปลาดุกจานหนึ่งก็พอแล้วย่ากินกับข้าวอย่างเดียวย่าไม่กินกับข้าวเยอะ ย่ากินกับข้าวอย่างเดียว เออวันนี้ วันนี้ก็คงจะมีแค่นี้แหละจ้า สวัสดีค่ะ